ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยขออภัยผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอย่างนั้น ถ้าเพื่อนนั้นน่ะ ไม่รู้ขอโทษขอโทษ ไปทุ่งสำริดมาเขาทรงว่ายาโมน่ะอยากได้สาโท เลยพยายามหากัน ใช่ไหม รินเลยครับรินเลยครับมีแก้วเหล้าขาวก็รินให้ด้วยนะครับจะรินเหล้าขาวให้ด้วย
ท่านที่อยู่ในมณฑลพิธีขณะนี้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เป็นตัวแทนกำลังเปิด เครื่องสักการะบูชาในบางส่วนนะครับดังนั้น เราก็จะได้กล่าว คำ
ตัดเป็นได้ไม่เพิ่ม
ถวายนะครับ
มอสอย่าไปทำเงี้ยเดี๋ยวเขารู้ มอสจะเปิดแบบนั้นเดี๋ยวเขารู้ว่าเราเก่ง ท่านสมัครท่านภูมิกับนะทำไม่ใช่เปิดไม่ถนัดเปิดเหล้า
เป็นตัวแทน ในการโปรยประกอบดอกไม้นะครับ เชิญครับเชิญท่านผู้กำกับพี่น้องหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกนะครับ หัวหน้าหน่วยการนะครับ ขอให้เป็นตัวแทนของพี่น้องของเราครับ จากนั้นก็ จะได้ ขอพร นะครับท่านท้าวสุรนารี เชิญครับ เมื่อโปรยพระประดอกไม้แล้วนะครับ ก็ในพิธีต่อไปก็จะเป็นการอัญเชิญ ผ้า สบายพระราชทานนะครับ พี่น้องโปรแล้วก็ได้ไปประจำสถานที่เลยนะครับ ก็เราก็จะต้องมีการอัญเชิญแล้วก็เปลี่ยนผ้าสบายนะครับ